ชาไม่โอนแล้วชาเก็บไว้ก่อนนี่เก็บไว้ก่อนใครอยางนะชาเขาไม่มาใครจะโดนเราชาเราจะเก็บไว้เป็นคนสุดท้ายยี่สิบสองบวกสิบสี่ลบกันเหลือแปดแปดวีกันชนะแล้วเอาสิบสี่ตัวนี้เลยยาวแค่ชนะกันครับพร้อมครับสมาธิดีๆครับหนึ่งสองสาม แปดสุดแดสองโคตรแน่เหรออย่ายอมปอดเราใหญ่ไม่รู้ไม่รู้จะทำไรหายใจลึกๆสมาธิดีหนึ่งสองสาม สามสิบห้าจุดศูนย์ศอ้แตละคนอ่ารอบสองใครครบยังไปเร็วๆจะิด้แพ้ว่ะแจดวอ่ะดแล้วหรอพี้คาบยังนี้กระคาบนนดูาพร้อมครับยังค่ะพร้อมค่ะหนึ่งสองสเอ่อ สามจุดหกห้าเหนื่อยอ่ะตายแฮรี่หมดยังงาดึงไงดึงพอเรนทวีจะไดูกไม่ได้ก็เก็บกระชาไว้เป็นตัวแซนเหลือน้องจอยกับน้องหลินแม่สองนีจะไปแจงใครคือคนอื่นเลยพี่กระชาบังเขียนมาแจงมองให้เลยจอยไปมอกเยีนจะขาดทำไมพร้อมครับสมาธิดีๆลูก หนึ่งสองสามเปิดปากด้วยครับขอเสียงอีกนิดนึงเปิดปากด้วยคลสค้าค้ายสิบสี่จุดหนึ่งหกอยจะได้กระชนะทายชนะท้ายทันจดอะไรวะเน นี่แหละครับมือวางอันดับหนึ่งของ F8 นี่ค่ะเขามีแทงเก็บลมที่แทงเก็บลมที่ใหญ่เก็บได้เยอะมากท่านเพื่อนเพราะครับหนึ่งสองสาม ๘๘๑ไม่อมซื้อปอดยากมากแล้วมับความหวังเดียวแล้วและนี่คือตัวเต็นประจำเอฟแของเราวีสาวจากรอบแรกที่สะสมไว้ถึง2.81วินาทีโอ้โหโอ้โหกอ้โหโอ้วอ้โหอ้โหโอ้หอ้โหอ้หโอ้โหโอ้อ้ว้อ้อ้ ลิ้นเอาวินเนอร์ไปเลยไหมครับอเงนี่ทีเให้ลินยังยางครับหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีห้าจุดแปดหนึ่งคิดเองที่ไปนั่น่ะเตรียมตัวไปมัไม่มีอะไรเตรียมตัวแล้วหนึ่งจุดศูนย์ห้าจุดแปดหนึ่งก็คือเกือบหนึ่งหค่ะขอดู ชายขอดูสถิติที่ต่ำสุดนะครับ10.25 22อะพี่ใช้ใท้22เพราะนั้นถ้าคุณได้20วิ21วิคุณชนะ20วิจะถึงเฮ้ยทำได้ทุกคนเองทำได้ลมมันออกกระหมูเยอะมากครูเอามือขวดไว้ดิพร้อมเก็บลมให้มากสุดสมาธิดีๆเมื่อกี้มันขำรับก่อให้มาพร้อมครับสมาธิดีครับ1 2 3 โอ้ยสาตั้งใจค่ะเกมสนุกสนุกเอาสักเกียดเลยภาอะคะเชลไทโอเคครับหนึ่งสองสามล้อกันเนชุเลขกว่าเดียวเดี๋ยวให้อีกหนึ่งครั้งเพราะว่า มันมันต่ำกว่าสามวิมันมันผิดมนุษย์มันคือแบบว่าล้มเหลวพี่ยังเอาไปต่างหากอีกเนี่ยลองแล้วมันทำไม่ได้ได้ได้จริงเนี่ยเราเชิญลูกาเดียวกันี่ถึงหน้าไว้กันละอันนี้ชิงบอลยุ่างบ้าเขียนผมบอก้วมาจะกระเตะไทยจริงๆนะพร้อมครับหนึ่งสอง สามลาไม่ได้อ no ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะทวามว่าไม่ได้ทขาไม่ได้อ่ะสองจุดห้าสามวิชุเล็กกว่ารอบแรกนะครับทำไม่ได้เนี่ยยังมัากมันนะลาคุณไม่อยู่ครับพี่ไม่ต้องเสียงนิ่งหรอกไม่ต้องพ้อต้องสุขี พี่หันน้าไปแล้วอุดหูดินี่คุณังยังไม่หยุดเลยเ้ึงนาทีของเราหน่นาขนาดนันน่า <c oughs> นาที <c oughs> าวิ <c oughs> หนึ่งชั่วโมงเจ <c oughs> วินาทีสาเจ็ดเอง นะอีกทีไหมเออเอาให้เกินสิบวิก็ก็โอเคแล้วก็ถือว่าแบบได้ทำแล้วอ่ะอันนี้มันไม่ได้ทำอะเงียบๆอย่าแกล้งเพื่อนหนึ่งสองสามเลอ <gegen violin> <warfare> 22่สอบเท่าไหร่องจุดเจ็องหเคิคมี่ากหอคือเรอบหลังเนี่ยเขาชนะแล้วอะราไม่รู้เรื่งรแล้วแล่อีกสองอะยุยยยยม ว่ากสาใช่ไหมได้ยิ่งไม่ได้ว่าอะไรอยากให้ผมว่าตั้งใจลองดูสมาธิดีที่มันตรงประมือกับลิ้นวีเจ็ดครับด้วยเวลารวมเท่าไหร่ฮะมันคือหนึ่งรอยสิามจนึ่งวิเกือบ2นาทีเอาของทั้งหมดารวมหนาที53าิบสามวิอือก็อ่าตอ